เอาละค่ะกลับมาคุยกันต่อนะคะเที่ยงวันทันกฎหมายช่องพอใจ Channel ค่ะวันนี้อยู่กับอาจารย์ชัยยงอัจฉานนท์นะคะช่วงสุดท้ายแล้วของรายการใครที่ยังไม่ได้โทรเข้ามารีบรีบโทรเข้ามานะคะโอกาสยังเป็นของคุณเหลืออีกประมาณสักไม่ถึง20นาทีแล้วนะคะเวลาวารีไม่คอยท่าด้วยนะคะแต่ว่ากฎหมายนั้นยังคง เป็นบทบัญญัติที่เอาไว้ใช้แก้ไขปัญหาของสังคมได้เป็นอย่างดีถูกต้องไหมอาจารย์
ครับ สำหรับสุจริตชน
เป็นสุจริตชนเท่านั้นด้วยนะ
แล้วก็จะเป็นอาวุธประหารพวกบรรดา
ทุจริตชน
ทั้งหลายทั้งปวงครับ
ใช่ค่ะกฎหมายฉบับเดียวกันกฎหมายเรื่องเดียวกันแต่ส่งผลต่อคนแตกต่างกันออกไปขึ้นจากเจตนาของผู้ที่ใช้กฎหมายตรงนั้นด้วยนะคะว่าเจตนาสุจริตหรือว่าทุจริตนะคะ
ครับ ครับ ครับ
<laughs> อาจารย์ แอบหัวเราะพูดผิดนิดหน่อยนะคะ
ครับ
โทรมาเลยนะคะ 026922818-9 นะคะตอนนี้รายการของเราก็รอสายคุณผู้ชมอยู่ค่ะคุณหนิงจากกรุงเทพมหานคร
ครับ
โทรศัพท์เข้ามาแล้วฝากคำถามไว้ให้อาจารย์ชยงช่วยตอบนิดนึงนะคะ
ได้ครับ
คุณหนิงบอกว่ามีสัญญายืมเงินค่ะ
ครับ
สัญญายืมเงินนะคะเซ็นชื่อ
ครับ
กับวงเงินเอาไว้แต่ว่าไม่ได้ระบุวันคืน
ครับ
กับดอกเบี้ยที่จะคิดไว้นะคะ
ครับ
สามารถใช้สัญญานี้ฟ้องร้อง คืนเงินได้ไหมคะในกรณีที่ตอนนี้เขาปิดสัญญาแล้วอะค่ะลูกหนี้อะค่ะ
ครับ ครับคือถ้ามีแค่จำนวนเงินและเซ็นชื่อแค่นี้อาจจะยังขาดอะไรอยู่นิดหน่อย
ขาดอะไรบ้างคะอาจารย์
ก็คือไม่รู้เงินอะไร
อื
ต้องมีคำอีกนิดนึงว่า
ม
ได้กู้เงินเท่านี้บาทเซ็นชื่ออย่างเงี้ยได้
อืม อ่าฮะ
นะครับเอาสั้นที่สุดคือแค่นี้
ค่ะ
ใน
ชื่อคนนี้กู้เงินเท่านี้บาท
มีชื่อหรือไม่ยังไม่สำคัญเลย
แล้วคะ
ชื่อพิสูจน์ได้ทีหลังแต่ต้องมีให้รู้ว่าเงินอันนี้คือเงินอะไร
เงินยืม
แค่เงิน 50,000 แล้วเซ็นชื่อไม่รู้อะไร นะฮะ
อืม อาจ
ฉันกู้เงิน 50,000
จะได้รับ 50,000ก็ได้ซ้ำด้วยซ้ำไปเนอะ
ฉันกู้เงิน 50,000 เซ็นชื่ออย่างนี้ใช้ได้เลย
อื
นะครับ
ม
ในทางในของไทยเนี่ยจะไม่มีตัวย่อแต่ในภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับเขาจะมีตัวย่อนะครับ
ค่ะ
I.O.U แล้วจำนวนเงินเซ็นชื่อใช้ได้เลย
แล้วคืออะไรคะนั่นน่ะ
I own you ฉันเป็นหนี้เธอ
ไอโอน อ๋อ
แค่นี้เองไม่ต้องมีชื่อคนกู้ไม่ต้องมีชื่อผู้ให้กู้
อืมอืม
นะครับ สำหรับกรณีนี้เนี่ยนะครับถ้า มีคำว่าคำอะไรก็ได้ที่อ่านแล้วได้ความว่านะครับได้ยืมเงินได้กู้เงินได้เป็นหนี้นะครับจำนวนเงินเท่านี้เซ็นชื่อใช้ได้แล้วนะครับ ส่วนเรื่องของอัตราดอกเบี้ยถ้าไม่ได้เขียนเอาไว้ก็จะได้ร้อยละ 7.5 ต่อปีนะครับ
ค่ะ
ระยะเวลาที่จะชำระหนี้คืนนะครับถ้าเกิดไม่ได้เขียนเอาไว้ก็ถือว่าเป็นหนี้ที่ไม่มีกำหนดเวลาชำระนะครับซึ่งเจ้าหนี้สามารถที่จะทวงให้ชำระหนี้ได้ทวงให้ชำระหนี้ได้ทันที
นึกว่า <laughs> ไม่มีกำหนดระยะเวลาเงินกู้ลูกหนี้สามารถใช้เมื่อไหร่ก็ได้
ลูกหนี้
ตามใจปรารถนา
ไม่ได้จะตามใจลูกหนี้ไม่ได้ก็คือว่า
อ๋อ
ถ้าไม่ได้ระบุเวลาชำระหนี้ไว้เนี่ยนะครับยังไม่มีระยะเวลาที่ถือว่าลูกหนี้ผิดนัดผิดสัญญา
อ่าฮะ อ่าฮะ
จะมีขึ้นก็ต่อเมื่อเจ้าหนี้เนี่ยทวง
เริ่มทวงเอ่ยปากทวง
ทวงแล้วก็ให้เวลา การทวงเนี่ยนะครับจะทวงด้วยวาจาก็ได้แต่เวลาทวงด้วยวาจาถ้าเกิดต่อไปข้างหน้าต้องการพยานหลักฐานว่าได้มีการทวงหรือไม่
อืม มันจะไม่มีอะสิ
มันจะลำบากหน่อยเพราะนั้นเนี่ยก็แนะนำให้ทวงเป็นหนังสือส่งไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับจะได้มีหลักฐานว่าเป็นหนังสือแล้วก็ส่งแล้ว
อืม อือหือ
นะครับ
อืม
ให้เวลาเขา7วัน10วัน15วันแล้วแต่ใจเรานะครับ
ค่ะ
พอพ้นเวลาไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะถือว่าลูกหนี้เนี่ยผิดนัด
อือหือ
เป็นการผิดสัญญากู้นะครับเจ้าหนี้ก็จะสามารถใช้สิทธิ์ในการฟ้องได้
อืม โอเคค่ะสบายใจนะคะผู้ที่ถามมาคุณหนิงนะจากกรุงเทพมหานครนะคะ
ครับ ครับ
สรุปว่าสัญญาที่ทำไว้ใช้ได้นะคะมีลายเซ็นลูกหนี้มีจำนวนเงินกู้นะคะ
ใช้ได้ครับ ครับ
ถึงแม้จะไม่มีชื่อเอ๊ะว่าน่าจะมีชื่อผู้กู้แหละนะคะคงจะไม่มีใคร
ครับ
ไม่เขียนชื่อผู้กู้ลงไปในสัญญา
<laughs>
จะได้ระบุตัวชัดเจนนะคะ
ครับ
ไปที่สายจากคุณโบนะคะคุณโบนครราชสีมาถามเรื่องอะไรเอ่ยคุณโบสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญเลยค่ะคำถามว่ายังไงคะ
เรื่องที่ดิน เรื่องที่ดินนะคะคือย่านี่คือมีลูกชายอยู่สองคนแล้วได้แบ่งมีลูกชายของทางพ่อของโบนี่ได้เสียไปแล้วนะคะ
ที่ดิน
แล้วก็ได้แบ่งที่ให้อาน้องชายเป็นผู้ชายเนี่ย
คือ
ให้เป็นคนให้คือให้แบ่งให้หลานด้วยแต่ว่าได้โอนเป็นชื่ออาหมดเลยแบบนี้นะคะที่แปลง แต่ทีนี้ อาก็เลยไม่แบ่งแล้วก็เลยให้ย่าไปทำเรื่องฟ้องนะคะ แล้วศาลก็ตัดสินออกมาแล้วว่า ให้แบ่งให้แบ่งให้หลานด้วยสมมติว่าเนื้อที่อยู่สองไร่ให้แบ่งให้หนึ่งไร่อะไรประมาณนี้นะคะ
ครับ
แต่อานี่ได้ขายไปก่อนหน้านั้นแล้วแต่ยังไม่ได้โอนคือขายโดยย่าไม่รู้นะคะ ค่ะแล้วทีนี้พอดีว่า
อาขายที่ไปก่อนแล้ว
ก็เรื่องก็ยังติดอยู่ที่ศาลอยู่แล้วศาลให้พิพากษาให้แบ่งแล้วแต่ที่อาก็เลยไปโอนให้คนซื้อเมื่อเดือนกุมภาผ่านมานี่นะคะ ก็เลยอยากถามว่าเราต้องทำยังไงได้บ้างคะแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวนะขายอาขายที่ไปก่อนแล้วเหรอ
อะไรนะคะ
ตกลงว่าที่แปลงที่พิพาทกันนี้มีการขายไปก่อนศาลตัดสินเหรอครับ
ฟังข้อมูลไม่ชัดเลยอะ
คือขายแต่ยังไม่ได้โอนนะคะ คือก็ยังเป็น
ขายไป
คุณโบคะเดี๋ยวขออนุญาตทวนข้อมูลของคุณโบใหม่นะ
ชื่ออาอยู่
ขายเดี๋ยวนะขายไปแล้วยังไม่ได้โอนหรือว่ายังไงนะครับ
คะ
คือยังไม่ได้โอนค่ะเป็นชื่ออาอยู่แต่ว่าเขาเพิ่งมาโอนเมื่อเดือนกุมภาแต่ว่า เรื่องก็ศาลก็ตัดสินเมื่อประมาณเดือนธันวาผ่านมานะคะ
ครับก็คือพูดง่ายๆที่ยังอยู่เนาะ
ค่ะ
ที่ยังอยู่แล้วก็ศาลตัดสินให้จำเลยเนี่ยโอนที่มาให้หลานถูกไหมครับ
ค่ะให้แบ่งให้หลานด้วยแบบนี้นะคะ
โอเคถามว่าจะทำยังไงต่อใช่ไหมครับ
ค่ะคือตอนนี้เขาไปโอนแล้วไปโอนเมื่อเดือนกุมภาผ่านมาเนี่ยนะคะ แต่
อืม
โอนให้แล้ว
เขายังไม่ได้แบ่งให้
โอนให้กับโจทก์แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็จบแล้วนี่ครับแล้วยังไงต่อ
ไออะไรนะคะ
<laughs> เดือนกุมภาพันธ์ทำอะไรกันนะคะกับที่ดินผืนนี้
คือเขาไปโอนที่ให้คนซื้อนะคะ
โอนที่ให้คนซื้อ
ไปโอนที่ให้คนซื้อ
ค่ะ
โอนที่ให้คนซื้อ
แล้วเขาทำเฉยเขาไม่ได้สนใจเกี่ยวกับศาลพิพากษาตัดสินอะไรแบบนี้นะคะ
อืม
ค่ะ
อืมอืม อย่างนี้อันดับแรกก่อน ต้องดูว่าคนซื้อเนี่ยสุจริตไหมสุจริตในที่นี้ก็คือว่ารู้ไหมว่า
ค่ะ
เป็นที่ดินมรดก
ที่ดินแปลงนี้เนี่ยเขากำมีความกันอยู่
อ่าฮะ
และศาลตัดสินแล้วด้วย
อ๋อรู้ค่ะคือรู้
รู้ไหมคะ
เพราะว่าโบได้เอาใบพิพากษาไปให้คนซื้อดูอยู่ค่ะก่อนที่เขาจะโอน
คุณโบต้องพูดช้ากว่านี้อีกสักนิดนึงนะ
โอเคถ้าคนซื้อเขารู้ว่าเนี่ยศาลตัดสินแล้วให้คุณอาเนี่ยโอนที่บางส่วนให้กับคุณหลานแล้วก็ยังไปซื้ออีกนะครับอย่างนี้เนี่ยถือว่าเป็นการซื้อโดยไม่สุจริตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไปขอเพิกถอนการซื้อรายนี้ได้
ค่ะ
อืม
พอเพิกถอนปุ๊บเนี่ยนะครับที่ก็จะกลับมาเป็นของอาแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
บังคับเอาตามที่ศาลตัดสินได้
ค่ะ
อ๋อไปขอเพิกถอนที่ไหนคะ
ถ้า
ก็ต้องไปทำเรื่องกับศาลอีกทีนึงนะครับเพื่อขอเพิกถอนการซื้ออันนี้ว่าเป็นการซื้อขายโดยไม่สุจริต
เนี่ย
นอกจากนี้แล้วเนี่ยคุณอาคนนี้เนี่ยนะครับยังมีความผิดทางอาญาฐานโกงเจ้าหนี้ด้วย
อืม
ค่ะ
ก็คือตัวเองรู้อยู่แล้วนะครับว่ากำลังจะถูกฟ้องหรือถูกฟ้องคดีนี่ไม่ใช่แค่นี้นะเรื่องนี้เลยถึงขั้นศาลตัดสินแล้วด้วย
ค่ะ
อือฮึ
และยังยักย้ายถ่ายเททรัพย์อันนี้เนี่ยไปให้บุคคลภายนอก
ค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้เนี่ยจะมีความผิดทางอาญาฐานโกงเจ้าหนี้อีกข้อหาหนึ่ง
โอ้โห
นะครับ
หนักเลยนะคุณอา
ก็เลือกเอาว่าจะเดินช่องทางไหนนะครับ
ค่ะมีสองช่องทางใช่ไหมคะ
ครับ ครับมีฮะช่องทางก็คือ1ไปขอเพิกถอนการโอนที่ดินแปลงนี้2จะดำเนินคดีอาญากับอาหรือไม่ก็เดี๋ยวไปไต่ตองดูนะครับ
อืมโอเคนะคุณโบค่ะ
ค่ะ
เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ